ให้เด็กปันเพื่อเดี๋ยวใจเด็กเคยมึงบอกนี่ค่อยยังช่วยแล้วนี่มันปล่อยแล้วแต่ว่าค่อยยังแสบอยู่วะ แม่มันปลามีตรงโกรธร้อนกูเหรอลุง อย่าก็เรียกก็เลย แกแน่จริงฉันเห็นตัวสักหน่อยสิเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเรียกลุงกวนนี่เลยจะไปเรียก นะโมตัสสะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะโตอะระหะโต สิบนิ้วก็จะไหว้พระภูมิเจ้าตีตั้งสะเกก็ไม่ดีจะเหยียกพี่เจ้าชายไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ไกลหรือไกลให้ออกจากกายลงในหม้อดินสิบมือก็มาตั้งอย่าบีบรังอย่าบีบรัง มาให้เป็นแต่อย่าแจ้งไอ้เลย มันไม่เข้ากัน นะโมก็จะตั้งงั้นตั้งนะโมมึงอย่ามั่วกูติ สิทธิสวะโอมสิทธิโทมสว่างไอปีใหม่ปีปางไงมากันจนได้วันนี้ยกมือไหว้พระภูมิเจ้าเทตึงว่าอย่างไรให้ไล่ลงสิ้นลงในหม้อดินให้ลงที่นี้จะตั้งนะโมอิติปิโส สิทธิแต่ว่าโอมมันโอมไม่นะมันดึงไม่หยุดเด้ ไม่ไม่ได้ลงเลยไอ้เต้งเด้งมาแรกก็ไอ้ตัวนี้ไล่มันตะแกนี่เด้งมาแล้ว นี่นี่นี่แต่ตัวหน้าดอกไม้นี่เออเลย ไอ้แกมันมันมันพี่นี่มันลอยกว่าผ้า จริงเลยไอ้เรียกทุกแจ้งจริงไอ้ร้อยมันทองไข่กอ ไอ้คุยวานาโบซึ่งมันมีดอกไก่ ไอ้ตังเปลือ มึง มึง อย่าเล่นมึงไปมึงไปเอาดีปรีไหม ไอ้ร้อย ลูกดีปรี มึงทำปรีแล้วกูดักไปที่ใกล้กูมันร้อนมือไป เอาดีปรีเออกี่หน่วยเออไปปี มึงดักมึงไปโอ้ยกูตั้งโต๊ะเลย แม่กู แม่มันยัดกูดักไปที่ใกล้มันต้องให้ร้อนมือไอ้ตีอยู่เลย แปดหน่วยพออร่อยกี่ต้องกันยิบมาได้อย่าเล่นมาเจ้าไปตั้ง เอาว่านั้น ไม่มันดักไปที่ใกล้มันในพี่ร้อนมือกูมันเบิดมัด เอาจากเอาจากแปดหน่วยแหม่ม อืม แหม่มตีนักตีนัก ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ก็ดีดีพี่ไก่แดงมาแล้วอะไรนี่ กูไม่กล้าไปแล้วแหละ นอนได้กัน แหม่มึงก็ตะเล่พี่รู้ว่าตัวเดียวเออ นะโมตัสสะวะโตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แกก็จะจ้ากูวะ ทั้งอิติปิโสตะเกกะเมจรุเปติริติกะละตาเตมันตอนไหนมึงไปเอาไก่ข้าแล้ว เฮ้ยบักต้องเฮ้ยสงสัยแล้ววะ มันมาจับของคอยอีกแล้วคลุกกระตาเอาตีบิงได้ยังรัดตีแล้วต้องบิงได้ ตั้งอิติปิโสภะคะวะก็จะไว้บันตาพี่ไว้พี่ไว้พี่ใจใจพี่ตอนมาใหญ่ มันทุกอยู่กี่หน่วยตั้งแปดนั่นแหละ นี่ก็จะช่วยไว้ไปอินประพรมยมประการพี่ดินพี่กว่าพี่อากาศพี่ พี่อุบัติเทพจะแตดแหม่มจะ ธรรมอาจารย์มาพรมตามประเบยยัดแตดแหม่มโคตรน้อยแต่มันเทพนี่มาในลงในหม้อดินให้มันมากันในเต้นในพี่แต่บัตรพี่หยัดแหม่มกูยี่ก็ไปใส่ตังเกาน้อยเหรอ ให้มันมาช่วยมันอาทิตย์ตีตะบมเลยโอ้ เอา ตายมีตายเดียวมาตับจากแม่ได้หรือมึงใจกู แล้วมันยี่กันไปแต่มันยัง เล่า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 โยเจ้ากล่าวไม่ได้ร้อนร้อนจะตายรีบไปเร็วไป ออกแล้วออกแล้ว จากเสียแยกเอเชีย ด่วนจังเสียไปกองรากออกรุ่นกับบ้านเจิญทันขึ้นมา นี่พี่ใจกล้าไปเล่าเล่าเล่า ไม่มีผู้โดยสารต้องรีบกลับ คุณลูกครับร้อนอย่างแรง ดีปีลูกแดงต้นไม่ไหวแซ่บปลายใกล้ใจหายช่วยฉันเจ้าเออเกียไก่แซ่บแบบ เฮ้ยช่วยได้ตะพื้แล้วนี่ พี่เปรตใจต้องนี่ คุยร้อนแรงแล้วตะพื้นี่ไปแจ้งดับเพลิงไหมอย่าไปแจ้งเลย อ๋อมีพี่กูใกล้แจ้งดับเพลิงช่วยเอ้ยดับเพลิงน้ำร้อนเดี๋ยวไม่ติดแล้วจริงนี่ เดี๋ยวย่ามองงั้นเหรอเออจริง โยน้อยไปเอาแต่บนนี้ก็กูเจอมาไม่ดังรับเลยเฮ้ยช่วยไม่ได้ไปเจอแล้วนะเออ ถ้าลิงแล้วถ้าลิงอะไร ไม่ได้ร้อนดิปรีอยู่ใช้แต่เดียว มึงเลยดูมันเบลอเบลอเบลอ กูไม่รับไม่ไหว เออ จัดแม่มาป้ากำก้าวไปแต่แต่องไปแล้วอย่ามองก็ป้าเร็วตายอยู่เฉยแล้ว นะ คุณจะบ้าเลยจะบอกจะมานอนข้างฉันน่ะ ออกมานี่นะกับปลาหนอกระมัวมัดเดียวดิ เฮ้ยแกมึงทำไมกูยัดกูลงใจน้ำในหม้อลงไม่ได้และหม้อพอล่วงใจน้ำบุญ อืมงั้นจะคุยชาติน้ำไม่น้อยๆจะลงไม่อันแรงมึง อืม คือน้ำไม่ไรอ่ะโอ้ยน้ำนั้นน้ำข้ายางนะนะ ก็เอาน้ำข้ายางเอาไว้ใส่ยางเลยเรียบร้อยเลยจ้องมันกรอบ โทษน้ำข้ายางเดี๋ยวลาวอัน แม่มหลอกกลับแล้ว คุณจะไม่ออกมานี่ไงหรือพิมพ์จันทร์ คุณแน่จริงคุณอย่าเป็นภูตผีปีศาจสิ ออกกันมาให้มันเห็นหน้าหน่อยสิ โอ้ยเสียผู้สาวโดนจูบแก้มแดงหมดแล้วอ่ะ มันจูบอยู่ได้จูบอยู่ดีไม่ปลื้อแก้มแดงใหญ่ไข่แดงนะ อืมหลอกกลับเร็วเนี่ยแม่ม ทุกอย่างรบกันเลยลูกทีหลังนะต้องน้อยโยงไปปั่นก้อยกันอยู่แล้ว พิมพ์จันทร์ นี่เป็นคำสั่งสุดท้ายทำไมอย่างนั้นเธอจะเดือดร้อนกว่านี้นำศพของเจ้าชายวยราชไปสู่ที่เธอทำให้เขาสิ้นพระชนม์ ฉันจะไปหาพิมพ์ใจพวกเธอจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นี่เธอกำลังฆ่ามนุษย์เธอไปบอกว่าเธอรักมนุษย์และเธอแยกกันนี่นี่เหลือการช่วยเหลือการช่วยเหลือมันต้องเกิดความสามัคคีเธอมีแต่ทิฏฐินี่แล้วคุณเป็นใครอ่ะเธอยังมีบุญไม่พอเธอได้ยินเสียงฉันก็นับว่าบุญวาสนาแล้ว ทำไมอย่างนั้นนะพิมพ์จันทร์เธอจะหนักกว่านี้ฉันไปแล้วล่ะ จูบอีกแล้ว อยากแบบนี้ โอ้ยแกว่าแต่กูกวาดเอามือเองแล้ว ใช่กูจำไม่ได้มือกู มันจริงกันแล้วคนเรายังจ้องมือเพราะมันแทบกันแล้วนะมือไม่โตกเลยไอ้ทอง ไปแล้วน้องกันนำไปเจหนูจ้ะ นำไปเจตอนใจให้มันได้ปอบกันกามันแปลกจริงๆนะ แต่ไม่ไปเดือดร้อนกับแหมเอ้ยแหม ท่านยังมาแก้วหัวดินกลุ่มไม่ตั้งไป แหมไม่กูป่าไว้ควันก้าวกู เติมปลาหมัวดินนั่นก็ได้เจ๊ก็ไอ้ตองอยู่เดียว ตัวเอียดนี่นั่นนะบาแก้วแม่งช้อนแม่งช้อนไม่เอาไปน้อยแม่งช้อน ตอนนี้จำต้องไป ที่ต้นไทร เอาเสียแล้วหรือใจ ตอนนี้ตามอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หน้าหนองหน้ากิจละใจหาย เพียงลมลูบและจูบเท้าก็เข้าใจแก้วนี้ว่าผู้ชาย แต่หนูจับต้องไม่ได้ ไม่ดูร่างกายอยู่ใด ตกบังคับรับกรรมจำต้องพา ก็นำพระพุทธเจ้านี้จากซาไล รุ่งแจ้งแสงตองทั้งอำไปมาถึงตอนปราศัย เอาไหนแล้วนะ พิมพ์ใจก็เช่นเดียวกันครับท่าน โดนเจ้าชายนุศาสตร์ อบรมบังคับให้นำศพของเจ้าชายมาเจอกันที่ต้นประไส ยามรุ่งอรุณของวันนี้อ๋ออีหน้าด้านแกนะสิ ไปขโมยมาทำไมนะมึงล่ะขาชุย ตอนนี้มนุบาจัดเจือ เราละสองหน้าตัวฟรี ของนุบาจัดเจือต้องหาตัวฟรี เอามันมาลักทรัพย์รอปานี้ ในมึงดีตรงไหน บอกว่าเป็นศิษย์ของแม่จีเสียตีอยู่ซาไล นี่ปิ่มใจหน้าด้าน เอารู้สึกว่ามึงหลานหนัก อีปิ่มจันจัดจัวตัวปรี มึงมาลักทรัพย์เปล่าก้องกูนี่ มันน่าตีขอ เรามากลับกลอกบอกก้าวว่ากูเป็นผู้หลัก ตอดมึงนักทำเจ้าชาย ไอ้ตัดว่าไว้ชีวา ไอ้ตัวไหนแต่มันไปหลักกลวย ไอ้จัดมันเลงสวยจะนักหน้า เอารับตอนนัวมันหลักป่าปลอมด้วยกล้วยดำว่า มากหลากเลย ว่าปลางต่างจากเก้าตีกริด วันนี้ชีวิตมึงตัดใจ ไหนไอ้เปียกตัวไหนไอ้เปียกตัวไหนโลกเคย ชีวิตมึงต้องบรรลัยมรณะ อีแม่มอย่าแตะแม่มอย่าที่แม่มอย่าที่แม่แตะแม่แม่อย่าแตะที่แม่แตะแม่แม่อย่าแตะ โอ้ ใช่ด้านละอ๋ออย่าโทษและกล้องเราถ้าคนมาใหญ่ไหว้ครูกัน แต่ตัวนี้ขึ้นจึงกำดารู้กัน มาเรื่องเลยกูไหว้ครูเพิ่นจกมุกแล้วเหลือน
พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเป็นวันสำคัญมาทำพิธียกช่อฟ้า ขอให้พี่น้องเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยและขอได้รับอานิสงส์ผลบุญโดยทั่วถึง เรากราบขอบพระคุณห้างเทปมิวสิก กราบขอบพระคุณมิตรรักนักชม ครับพี่น้องครับศิลปินทุกๆคณะ โนราหนังตะลุงเพลงบอกกลอนลานเป็นสมบัติของเราชาวภาคใต้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม